สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้ยายฉิมก็จะพามาชม กระป๋องที่เราเอาไปขายกันเนาะว่าก่อนที่เราจะเอาไปขายเนี่ยทำยังไงกันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นกระป๋อง เบียร์ขวดน้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะคะ มันขายได้ขวดกระทิงดงกระทิงแดงอะไรเงี้ยนะคะ พวกเนี้ยขายได้หมดนะคะ เราก็จะก่อนที่เราจะเอาไปขายเราก็จะ <laughs> เนี่ยแหละช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลไข่นะคะ มีญาติมาบ้านเขาก็ดื่มกันเนาะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุด เราก็มาเก็บมาจากโต๊ะข้างในบ้านก็เอามาไว้ที่หลังบ้านเนาะ เพื่อว่าเก็บสะสมไว้เยอะๆแล้วค่อยไปขายทีเดียวรอบที่แล้วที่ไปขายน่ะ ได้100 ยูโรเชียวนะทุกคน <laughs> คือมันเยอะมาก จริงๆว่าก็จะใส่ถุงดำแบบนั้นนะคะ ถุงดำใหญ่ๆแต่ วันนี้ก็เดี๋ยวก่อนจะใส่ถุงดำเราก็มา ทำความ สะอาดนิดนึงคำว่าทำความสะอาดของยายฉิมคืออะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเอามาเรียงใส่กระเป๋า ใส่ถุงสวยๆแบบนี้ ก่อนที่เราจะเรียงอ่ะเราก็จะเอาห่วงหูกระป๋องนี่ ออกก่อนนะคะ เพราะว่ายายห่วงหูกระป๋องเนี่ยยายฉิมเก็บไปที่เมืองไทยเอาไปบริจาคนะคะ เพื่อให้เอาไปทำขาเทียมอะไรเงี้ย บางทีก็เอาไปเยอะนะคะ ทีละ 2-3 กิโลเนาะใส่กระเป๋าเดินทางไปเอาไปบริจาค นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็เอาไว้ทำ กระเป๋านะคะ ทำงานฝีมือกระเป๋าการหักห่วงเราก็หักแบบนี้แหละค่ะ มันก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ไปทำกระเป๋าเก๋ๆสวยๆอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีอยู่บางช่วงที่เรากระเป๋าเราทำแล้วเราขายได้ มีลูกค้ามา สั่งให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยมากก็ทำเป็นของฝาก ญาติพี่น้องนะคะ คือฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบงานฝีมือ เนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บสะสมไว้ กว่าจะได้สักพันห่วงนี่เยอะมากนะคะ ก็กระเป๋าใบหนึ่งเนี่ย เท่าที่ยายฉิมนับดูแล้วนะคะ ก็ใช้ห่วงกระป๋องอยู่ประมาณ 500 ถึง 600 ถึง 1,000 ห่วงเลยนะคะ บางทีก็เพื่อนสามีเขาก็เอามาให้นะคะ คือเขาเอามาให้เราแกะห่วงออก แล้วเขาค่อยเอาไปขายนะคะ พวกกระป๋องพวกนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เอามาแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนคนนั้นเขามีภรรยาแล้ว เป็นคนไทยเหมือนกัน เขาก็คงจะให้แฟนเขา ทำ เนาะ เมื่อก่อนเขาได้หอบมาเป็นถุงดำเลยนะคะ ถุงดำนี่ นับกระป๋องแล้วเนี่ยทีละ500 600กระป๋องเลยนะคะ พอเราหักห่วงเสร็จเราก็ใส่ถุงดำคืนให้เพื่อนนะคะ บางทีเพื่อนเขาทำงานเขาไม่มีเวลาเขาบอกไปขายให้หน่อย <laughs> ห่อไปขายให้เขาแล้วก็คนที่นี่เขาก็จะมองว่ายายฉิมนี่ขี้เมานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันเป็น อะไรที่แบบว่ามันก็ทำไว้เหอะ เพราะว่าพวกห่วงกระป๋องนี่มันก็มีประโยชน์สำหรับคนอื่น มีประโยชน์สำหรับตัวเราด้วยนะคะ ทำเป็นกระเป๋าเก๋ๆไว้เป็นของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่บ้างอะไรบ้างเงี้ย เพราะว่ามันมีเพื่อน ญาติกันที่เขาเป็นคน ต่างประเทศเขาชอบงานฝีมือ เขาถึงขนาดขอได้ด้วยนะ เพราะว่า <laughs> เขาอยากได้มากเลย เขาส่งห่วงกระป๋องมาให้เรานะ ใส่ ซองส่งไปรษณีย์มาให้ด้วยนะ เพราะว่าเขาอยากได้ เขาก็เก็บห่วงให้เรา เราบอกว่ากระเป๋าใบหนึ่งมันใช้ห่วงอยู่ประมาณเนี้ย เขาก็เก็บให้เก็บให้ ญาติพี่น้องสามีนะเมื่อก่อนเขารู้ว่าเราเก็บห่วง เขาก็เก็บเก็บเก็บ เขาดื่มกัน เขาก็เก็บเก็บเก็บไว้ให้ แล้วเขาก็ เวลาเราไปเยี่ยมเขา เขาก็เอาห่วงกระป๋องนี้ให้เรา เนี่ยค่ะ จัดเรียงให้มันแบบเวลาเราไปหยอดกับหยอดตู้อ่ะมันหยอดง่ายนะคะ ถ้าเราจับโยนจับโยนใส่ไอ้นี่เลยมันก็จะแบบถ้าเกิดว่ามันยังมีน้ำมีอะไรอยู่ข้างในมันก็จะหกเลอะเทอะ มันก็จะช้าเวลาเอาไปหยอดตู้นะแล้วถ้าเราเรียงสวยๆเนี่ยมันจะ หยอดได้ไว อันนี้ก็เอามาให้ดูเนาะว่า <laughs> ยายฉิมเวลาว่างทำอะไรบ้างนะคะ ไม่ใช่นั่งอยู่หน้า YouTube อย่างเดียวนะ คือทำนู่นทำนี่นะคะ เพราะยายฉิมเป็นคนอยู่ว่างๆไม่เป็น อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคน hyper มากเลยนะคะ เพื่อนๆเขานั่ง นอนกัน ยายฉิมนี่หานู่นหานี่ทำ นี่ค่ะ พอแล้วนะคะ นี่ที่เราหักมาได้ตอนนี้ก็นี่ห่วงหูกระป๋องเราก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้กว่าจะได้ครึ่งถังเล็กๆเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะเราก็ไม่ได้ใช่ว่าวันหนึ่งเราจะดื่มกันเยอะนะคะ ก็สะสมมาเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานฝีมือแล้วนะคะ เพราะว่า ตลาดมันน่าจะเต็มแล้ว คนซื้อเขาน่าจะซื้อกันไปแบบมันใช้ทนใช้ได้นานมากเลยนะคะ อันนี้จะทำให้สามีอีกใบหนึ่ง เพราะว่าสามีเขาชอบมากนะคะ ทำกระเป๋าให้เขาแล้วเนี่ยเขาสะพายไปเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเขาจะสะพายกระเป๋าใบนั้นเลย แล้วเขามีความภูมิใจที่จะบอกคนที่มาถามว่ากระเป๋านี้ใครทำเหรอเนี่ยเขามีความภูมิใจที่จะบอกว่า ภรรยาฉันทำนะคะ เราก็เลยอยากทำเพิ่มให้เขาอีกใบหนึ่งเพราะใบนั้นใช้ มาเป็น10ปีแล้วเนาะกระเป๋าใบนั้นที่ทำให้อะเป็น10ปีเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้ว กดกระดิ่งให้คุณยายฉิมด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ ชมก่อนใครนะคะ กด sub รัวๆ กด sub รัวๆ Kiitos kiitos moi moi.